ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่ 151 หงสาวดีลั่นกลองรบตอนที่ 2ฝ่ายเสียงโคนสุขยีผู้บัญชาการพลช้างที่ล้อมแนวหลังนั้นแต่ตรูสดับสำเนียงตองอูโหระทึกในค่ายเห็นประหลาดก็ระดมทหารกำกับแนวแน่นไว้ ครั้นสายเห็นตองอูพาทหารออกนอกค่าย ลักษณะจัดทัพประหลาดเคลื่อนแต่ขบวนพลเดินเท้า และมีพลม้ารักษาสองปีกเพียงส่วนน้อย ตาขยีหมายตาดูแนวไม้ชายป่า เห็นแห่งหนึ่งบางตาสำแดงว่าป่าโปร่ง ก็เบนหน้าเข้าหักเอาแนวนั้น ระดมแต่ยิงธนูกราดไว้เฉพาะแห่งนั้นช่องเดียว กระทั่งทหารหงสาวดีอันอยู่ในระยะธนูรวมกันไม่ติดกระจายออกตาขยีก็ร้องลายะแมสินทหารรอง ยะแมสินแจ้งกลยุทธ์อันตาขยีกำหนดไว้แล้ว ก็สั่งทหารธนูรีบรุกกระหน่ำแล้วยิงให้ช่องตรงกลางว่างไว้ประมาณว่าม้า8ตัวเรียงตาขยีก็ชักม้าไปพร้อมด้วยคนนำทางกองหลัง วางวิ่งไปวางกลางหนทางว่างที่ลูกธนูกระหนาบอยู่สองข้าง ทหารหงสาวดีแลเห็นอยู่แต่แหวกแนวธนูอันบาดังว่าหาฝนนั้นมิได้ ยะแมสินระดมยิงกระทั่งเห็นม้าตาขยีควบเข้าชายป่าแล้ว พอดีเสียงโคนสุขยีรู้เชิงตีโอบปีกเข้ามา ยะแมสินเห็นตาขยีทำทีจะไปรอดแล้วก็รีบถอยเข้าค่ายเสีย ทหารหงสาวดีจะตามเข้ากระชั้นก็ตามไม่ได้ ด้วยชาวตองอูถอยเป็นกระบวนมิได้ระสำระสาย ฝ่ายกองคอยเหตุระวังข่าว เห็นพวกตัวด้านหลังทำการสำเร็จถอยได้แล้ว ก็นำความไปแจ้งแก่เนงบาเนงบาก็ร้องสั่งให้ด้านตัวถอยดุดกัน วันนั้นสอพิญญานำทหารฝ่ายเมาะตะมะเอง ครั้นเห็นทหารตองอูถอยก็กระทืบโกลนโจรออกมาหน้าทหาร เนงบาเห็นตัวถนัดก็แซงยกมือขึ้นคารวะแล้วถามความยั่วว่าสอพิญญา มีความใดจะสั่งถึงแต่ละแม่บ้าง ข้าพเจ้าเห็นแก่จะได้บุญ จะนำไปบอกต่อให้ และเนงบาก็ชักม้าประจันทวนด้วยสอพิญญาครู่หนึ่งแล้วว่า วันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจมารบท่านมิใช่หมายให้ถึงแพ้ชนะ ปะทะเพียงรู้ฝีมือแล้วจะลาไปก่อน ว่าแล้วเนงบาก็ผละออกเข้าพวกตัว ทหารตองอูฮึดอยู่เพราะคำเจ้านายกองกระนั้น ทหารเมาะตะมะก็ตามตีให้เสียกระบวนมิได้ เนงบาก็ถอยเข้าค่ายได้ดุดกัน และเนงบาเรียกเอายะแมสินมาถาม ทหารรองผู้นั้นเล่าวิธีที่ตาคยีแหกออกไปแล้ว เนงบาก็สรรเสริญว่า ครูเราสติปัญญาสมแก่วัยแล้ว ฝ่ายตาคยีและคนนำทางผ่านที่ล้อมออกไปได้ สังเกตเงารู้ทิศตะวันขึ้น คนนำทางชำนาญป่าก็แจ้งตำแหน่งอันจะตัดไปณเขาที่สำนักของพลแปรคนโทษทั้งปวงได้ จึงนำตาคยีไปที่นั้น พอดีปะเจเลงกโบอยู่สนทนาด้วยลูกหมู่เชิงเขา เจเลงกโบเห็นหน้าบิดาตัวมีใจยินดี และพ่อลูกทั้งสองก็กอดกันเข้าไว้ เจเลงกโบจึงว่าเมื่อออกจากแปรข้าพเจ้าหาได้บอกลาบิดาก่อน แต่เกรงจะตามบุเรงนองไม่ทันท่วงที จึงผลีผลามมาเสียเป็นการด่วน ตาคดีก็ว่าบิดาหาโทษเจ้าไม่แล้ว ซึ่งจริงกโบลูกเราทำไปก็เห็นสมควรอยู่ และบัดนี้ไม่ใช่เวลาจะพูดกันด้วยเรื่องที่ล่วงไปเหตุปัจจุบันนี้สำคัญยิ่งกว่า จริงกโบจึงว่าข้าพเจ้าชั่วนัก บิดาท่านมาเองสถานหนึ่งและเกราะห่มอกเหงื่อโทรมตัวอีกเล่าเห็นสำคัญอยู่ เบื้องโน้น ทหารข้างในเมืองคุมกันเข้าประชิดหรือไร ตาคดีก็รับว่าจริงแล้ว เราใคร่จะพบบุเรงนองเป็นการด่วน จาเลงกโบก็พาไปยับยั้งอยู่ในถ้ำ หากยังไม่รู้ข้างใน อันเป็นที่สำราญของเจ้านายทัพตองอูแลตาละแม่เมืองแปร เจ้ากะเหรี่ยงเยี่ยมหน้าเกินลับแลกั้น พยักเอาแม่เชงสอบูมาแลว่า วานบอกนายข้าพเจ้าด้วย ตาคดีปลัดทัพตองอูอยากจะพบด้วยเรื่องร้อน ครั้นนางเชงสอบูบอกความแล้วจะเด็ดได้ฟังก็ผละจากตาละแม่โดยด่วนออกมานอกห้องพำนัก พอดีปะหน้าตาคดีก็ทรุดตัวลงกระทำการคารวะ โดยวิสัยสิทธิกระทำแก่ครู ตาคดีก็ยุดมือไว้แล้วว่า ข้าพเจ้ามาหาท่านในฐานะปลัดทัพ เอาความด่วนมาเจรจาแก่ผู้เป็นนายทัพ ใช่วิสัยท่านจะทำการดังนี้ เจเด็จจึงว่าการของครูท่านข้าพเจ้าพอจะแจ้งอยู่ บัดนี้ทหารอันยั้งอยู่ชายแดนนั้นถูกล้อมหรือมิใช่ ตาขยีก็ว่าใช่แล้ว ยายจะเด็ดท่านแจ้ง หรือว่าแต่งคนคอยสืบเหตุอยู่ จะเด็ดถอนใจใหญ่แล้วว่า ข้าพเจ้าเฉื่อยนัก เพราะหลงคำจาเลงกโบ มัวเพลินอยู่แต่การจะเป็นสุขข้างตัว ทิ้งให้เพื่อนร่วมใจทั้งปวง ตกอยู่ในที่อันตราย อันทหารตองอูจะถูกล้อมนั้น ก็สังหรณ์ใจอยู่แต่แรกแล้ว บัดนี้ยิ่งแลเห็นครูท่านมาด้วยตนเอง แต่งตัวพร้อมสรรพด้วยเครื่องรณรงค์กระนี้ ก็คะเนว่าแม้นไม่เป็นการสำคัญ ครูท่านคงให้คนอื่นมาแทนตัว สถานหนึ่ง หากที่ล้อมไม่เห็นยากหรือครูท่านจะต้องกรำมาเอง ตะขยีจึงว่า เจเด็ดท่านประมาณการแม่นยำแล้วจะว่าท่านนอนใจไม่ใฝ่ข่าวนั้น ยังไม่ถูกก่อน ข้าพเจ้าเองประมาทแก่การ จึงหลวมเชิงเบื้องต้น มอตมะคุมคนกระนาบด้านหน้าค่ายแห่งเราไว้ ข้าพเจ้าเบาในทีจึงหาได้ถอยทหารตัวออกจากเขตทุ่งพระโคไม่ ก่นจะคิดว่ามอตมะทำทีจะประกาศศึกเมื่อใด ก็จะกระทำแก่กันให้แหลกในบัดนั้น อันหนึ่งนอนใจซะว่ายังไม่ใช่ทีสำคัญ ต่อมีทัพหนึ่งโอบมากระนาบหลังไว้ สังเกตจากธงประจำทัพสีแดงรูปพระมุเตาประจำกลางแจ้งว่าทัพหงสาวดีและทัพที่โอบนั้นเราพิจารณากลศึก ดังว่าจะจงใจล้อมเราให้สิ้นกำลังตายอยู่ในที่นั้น จึงไม่ได้คิดการเข้ารวมกำลังตี เป็นแต่ทั้งสองข้างค่อยผลัดกันรุกกระชั้นเข้าคนละวัน ทำทีจะอัดพลตองอู ให้กระดักดิ้นอยู่เพียงที่กลาง ก็พลทหารตองอูมาแต่แปรนั้น สถานหนึ่งมิใช่พลยกมาแต่เมืองมาตุภูมิเราเอง และจะต้องยกมาเพื่อถนอมพระทัยพระเจ้าแปรอย่าให้ขุ่นด้วย กระนั้นการจะรวบรวมประดาเสบียงจะกว้านให้มากเห็นยากอยู่ จำใจเอามาแต่พอประทัง และฤดูนี้มิใช่หน้าเกี่ยวจะเก็บข้าวแต่ท้องทุ่งที่ผ่านมาก็ขัดสน ข้าพเจ้าเห็นการเข้าที่คับขันดังนี้ จะบัญชาการแต่ลำพังตัวเกรงจะพลาดมือ จึงหอบเอาเหตุมาปรึกษาด้วยเจเด็จท่าน เจ้าหนุ่มฟังแล้วก็อึ้งอยู่เป็นช้านาน จึงได้ซักเอาจเลงกโบว่า อันพวกชาวแปรที่แหกโรงจำมาด้วย และบัดนี้ยังแยกกันพำนักอยู่ณเขาลูกต่างๆจำนวนกะว่า400เศษนั้น ระดมเข้าบัดนี้ยังได้ตัวครบหรือไร เจเลงกโบก็รับคำว่า บอกไปเมื่อใดก็คงจะมาชุมนุมได้ครบ เจเด็ดฟังดังนั้นก็ทำสีหน้าชื่นเข้ายื้อเกราะตาคยีปลดออกเสียแล้วว่า ท่านครูอย่าเพิ่งร้อนรนเลย ลืมการศึกณปลายแดนเมืองพระโคนั้นสักครู่ มาสนทนากันให้ใจบานสักพักก่อน งานศึกพอจะเห็นท่วงทีมีกำหนดไว้บ้างแล้ว บุญตะเบงชเวตี้เจ้าอยู่หัวเรา คงปกป้องผองทหารตองอูอยู่อย่าเพิ่งกังวลให้หนักเลย เจเลงกโบพี่ท่าน จงเข้าไปบอกแต่ละแม่น้องท่านให้มากระทำเคารพผู้ครูข้าพเจ้า เจเลงกโบก็เข้าไปบอกตามคำ แต่ละแม่แจ้งว่าเจเด็จเป็นคนเคารพในคุณอาจารย์เป็นที่สุด ก็เข้ามาเฟี้ยมกายไหว้คารวะตาคยีเป็นอันดี ตาคยีก็กราบลงแล้วว่า แต่ละแม่ท่านจะทำให้ข้าพเจ้าอายุสั้นเสียแล้ว ตาคยีเป็นเพียงสามัญชน รับไหว้ธิดากษัตริย์กรณีจันไรจะกินตัว แต่ละแม่ก็ว่าเท่าที่ข้าพเจ้าได้ยินศิษย์ท่านสรรเสริญพระคุณนัก ปะแล้วอยากจะเคารพให้สมกับที่เคยนับถืออยู่ในใจ ตาคยีฟังแต่ละแม่ว่าก็ยิ้มอยู่ และนึกข้างในใจว่า ลูกสาวพระเจ้าแปรหน้าผ่องเหมือนเดือนเพ็ญแล้ว มันญาติยังแช่มช้อยกรณี จะเด็ดหนุ่มแก่อายุหรือจะไม่ยอมสู้ตายเพราะการชิงนางเจ้าหนุ่มเห็นครูเท่าเวียนมองตัวและตาละแม่แล้วยิ้มอยู่ในหน้ากระนั้นจึงว่า ครูท่านทำกิริยาซ่อนหัวดังนี้มีสิ่งใดคิดหรือ หรือว่าหมิ่นข้าพเจ้าว่าเบาความ ทิ้งทหารตองอูไว้เมืองแปรแล้วละมาแต่ผู้เดียว ตาคยีก็ว่าการหมิ่นบุเรงนองท่านนั้น ข้าพเจ้าไม่อาจพูดเท็จ แต่ก่อนการนั้นก็เคยคิดหมิ่นอยู่บ้าง แต่ละแม่อภัยเถิด ข้าพเจ้าจะกล่าวความจริง ก่อนนั้นข้าพเจ้านึกว่าหญิงหนึ่งหลุดไปแล้ว ก็ไม่ควรที่จะพะว้าพะวังใจให้หนัก กระทั่งว่าสละสิ่งอื่นดังว่าจะพลีตัวอุปมาดังว่าประมงพันเชือกต้นแหไว้ในมือ ทั้งกำลังตัวเล่ายังทนสมบูรณ์อยู่ จะปรารมใยกับว่าในน้ำจะสิ้นปลา ทอดลงตรงนี้ยกแหเปล่าแล้ว ก็ชอบที่จะไปเร่ทอดที่อื่นซ้ำ แต่ครั้นวันนี้ได้เข้ามานั่งในถ้ำน้อย คำนึงถึงความเคยหมิ่นจะเด็ดท่านแล้ว ก็อดยิ้มเยาะตัวเองไม่ได้ จะเด็ดสิเหมือนประมงผู้ทอดแหได้นางพญามัจฉาชาติอันประเสริฐ แต่พอยกข่ายพ้นน้ำ ของอันยอดประสงค์แห่งตนหลุดไป ก็ย่อมเป็นที่วุ่นว้าในใจอยู่หนัก เป็นความสัตย์ยิ่งแล้ว ข้าพเจ้ารำพึงอยู่บ้างภายในว่า ราชธิดาพระเจ้าแปรพักผ่องกลดวงเดือนกรณี บุเรงนองร้อนแรงอยู่ด้วยใจรักหรือ จะไม่คิดสู้ตายเพราะชิงนาง ข้าพเจ้าคิดกรณีดอก จึงบัวอยู่ในหน้าเยาะความคิดตัวเอง แต่ละแม่ฟังยอก็ขวยอยู่แล้วว่า ท่านตะคยีกล่าว ดังว่าชาวตองอูสิ้นคนงาม ก็แลเชษฐภคินีพระเจ้าตะเบงชเวตี้นั้น ยินข่าวกล่าวโฉมว่าอันเรือนพักแห่งแต่ละแม่องค์นั้น แม้นโมคบริสุทธิ์จันเด่นดวงวันข้างขึ้นคืนสุดท้ายเมื่อใดเมื่อนั้นผีว่าใครไม่เคยเห็นหน้าแต่ละแม่ตองอูแล้วดูเดือนก็ดุจเห็นหน้านางนั้นแล คำกล่าวเทิดโฉมแต่ละแม่ตองอูได้ยินมาดังนี้ ท่านครูตะคยีก็เป็นชาวเมืองนั้น คงได้ปะมากับตา ยายจึงมายกข้าพเจ้าเกินตัว จะเด็ดฟังแต่ละแม่ถามเป็นแง่ก็หัวเราะเอาแล้วว่า ครูท่านชอบหาความใส่ตัว เมื่อท่านก่อก็ชอบที่จะสานให้ได้รูป บัดนี้ครูท่านตกอยู่ในที่ว่างภัยแล้ว เจรจาพลั้งจึงเป็นเหตุวิวาทขึ้นเอง ครูเฒ่าก็ยิ้มอยู่แล้วนึกในใจว่า ครั้งนี้หากตอบไม่เหมาะแล้ว แต่ละแม่กุสุมาจะน้อยใจ แต่จะยกแต่ละแม่ให้ยิ่งตามทำนองยอก็มิได้ แต่ละแม่จันทราก็เป็นที่รักแห่งเจเด็จยิ่ง จำเราจะว่าเป็นกลางไว้ อย่าให้ฝ่ายใดน้อยใจได้ ได้คิดดังนั้นครูเฒ่าจึงว่า ข้าพเจ้าเป็นชาวตองอูก็จริง แต่หากไม่ใช่ชาวกรุงอยู่ถึงบ้านกะเหรี่ยงชาวป่าเรือนพักแต่ละแม่ตองอูอาจงามจริงดังคำลือ แต่ข้าพเจ้าเป็นคนบ้านนอกจะเข้ากรุงก็เดินเพียงมองที่ต่ำไม่เคยมองสูง ฉะนั้นความงามแห่งแต่ละแม่พระองค์นั้น ยังไม่เคยประจักษ์แก่ตาตัว แต่แต่ละแม่เมืองแปรนั้น ประทับอยู่ที่นี่เห็นแจ้งเต็มตาอยู่แล้ว จึงว่าไปตามความจริง แต่ละแม่ฟังตาขยีกล่าวก็อดสำรวนมิได้แล้วว่า สมนักที่ท่านเป็นอาจารย์นายทัพตองอู จะเด็ดมีลิ้นจัดเจนเจรจาก็เพราะถูกฝึกมาโดยตาขยีครูท่านนี้เองแล้วแลคนที่ชุมนุมกันณที่นั้นก็พลอยหัวเราะขึ้น แลแต่ละแม่ก็สั่งนางข้าหลวงเอาอาหารมาเลี้ยงตาขยีเป็นที่สำราญจะเด็ดนั้น สั่งจะเลงกระโบให้ใช้คนแยกกันไปตามหาสมัครพรรคพวกที่หลงระเริงพักนอนอยู่ตามเขาลูกอื่น ให้มาพร้อมกันจนสิ้นแต่ในสนธยาวันนี้ ต่อจะเลงกระโบไปแล้วจะเด็ดจึงว่า ครูท่านกรำงานมาแต่ตรู่แล้ว พักเอนให้สบายแขนขายืดเสียเป็นอันดีก่อน การนอกนั้นไว้คนฝ่ายเรามาพร้อมกันแล้วค่อยเป็นพนักงานข้าพเจ้าเอง ครั้นจัดที่ให้ตะขยีพักแล้ว พอคืนเข้าห้องแต่ละแม่ก็เร้าเอาความว่า ตะขยีมาครั้งนี้ด้วยเหตุร้ายดีประการใด เจเด็ดก็บอกอาการแก่นางตามจริงแลว่าสอพิญญาอุปราชหงสาวดีไม่สิ้นรักในนางอันเป็นชายาตัว ความข้อนี้ก็เห็นเป็นที่น่าเอ็นดูอยู่ แต่ทว่าบังเอิญนางผู้สอพิญญาไม่สิ้นอาลัยนั้นสอพิญญายังรักนางไม่ได้กึ่งที่ข้าพเจ้ารัก ประการหนึ่งเล่า บัดนี้ชายาเจ้ามหาอุปราชก็ดูว่าจงใจจะฝากชีวิตแก่ข้าพเจ้าเป็นที่สุดแล้วจะคิดคืนแก่สามีเดิมก็อดเอ็นดูหญิงหนึ่งผู้หวังฝากชีวิตกับตัวเสียไม่ได้ เมื่อผิดแล้วมาดว่าจะเด็ดฝีมือด้อยรีผลน้อยก็จะสู้ศึกชิงชู้ให้สุดฝีมือตัว วานน้องท่านจงเห็นแก่ความเชื่อในอกข้าพเจ้าบ้าง มาดว่าจะเด็ดออกสงครามที่สอพิญญาแล้ว อยู่หลังแม่สวดมนต์ช่วยวิงวอน อย่าให้จะเด็ดเป็นอันตรายเพราะมือสอพิญญา แต่ละแม่ฟังกระนั้นก็ร้องไห้แล้วว่า ข้าพเจ้ารู้อยู่เต็มอกว่าท่านกล่าวคำนี้แต่โดยขนองลิ้น ไม่ใช่จะเป็นการจริงจังข้างในใจ แต่ถึงกระนั้นความชั่วละผัวมาชื่นด้วยท่านเสมอชู้ ข้อนี้ เป็นตราบาปประจำใจอยู่ แม้นจะรู้ว่าท่านกล่าวเย้าก็อดให้กระเทือนใจไม่ได้ เบื้องว่าเทพยดาองค์ใด จะสาปให้ข้าพเจ้ากลายเป็นเกราะป้องกันอกจะเด็ดท่านได้ กุสุมาก็จะสมัครเอาด้วยใจยินดี จะเด็ดก็กอดเอาตาละแม่ไว้แล้วว่า เพราะรักดอก จึงเย้าให้รำคาญใจ ในตากุสุมาแม่ที่มองข้าพเจ้าสิ แวววามอยู่ด้วยแววสวาท น้ำใจจริงจะเป็นฉันใดก็แจ้งสิ้นแล้ว แต่ทว่าอดเย้าไม่ได้ ก็เลยพลอยไป ซึ่งน้องท่านปรารถนาจะเป็นเกราะห่มอก อย่าเลยเพราะต้องอาวุธขีดหนึ่งเป็นรอยแล้ว รังแต่ข้าพเจ้าจะตกใจตาย สงครามครั้งนี้ มาดว่าคนข้างเราน้อย ก็ยังไม่วายวิตกว่าสอพิญญาจะปราชัย แต่ละแม่จึงว่า ท่านพูดดังนี้ ดุจจะทำนายการบนอากาศ หากว่าข้าพเจ้าจะนิยมความรอบรู้กลยุทธ์แห่งท่านก็จริงอยู่ แต่วิสัยน้ำน้อย แม้นจะเป็นฝ่ายดับก็ย่อมแพ้ไฟ จะเด็ดท่านประมาท แล้วพลาดท่าท่านจะได้อันตราย เจ้าหนุ่มก็โลมนางให้คลายหวาดแล้วว่า ทหารสอพิญญามากก็เหมือนน้อย มอตมะเป็นเพียงเมืองออก คอยมองแต่ช่องว่าวันใดอิสระจะมีแก่ตน กรณีแล้วหรือทหารมอตมะทั้งปวง จะคิดทำการให้สอพิญญาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวรังแต่จะหย่อนมือเสีย ได้ท่าตัวนายเผลอจะคอยหนีหลีกเร้นไป เห็นทหารที่สวามิภักดิ์เป็นเนื้อแท้ ก็มีแต่ทหารหงสาวดี ข้าพเจ้าเพ่งเล็งการศึกกรณีแล้วความหนักใจก็คลายลง เหลือความวิตกอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าตัววุ่นพะวงแก่ศึกเสียแต่นี้กุสุมาแม่จะได้ใครมากอดให้นอน แต่ละแม่ฟังชายคู่ปฏิพัทธ์แจ้งการทั้งมวลแล้ว ยังไม่หายพรั่นแท้ก็กอดคอเจ้าหนุ่มแล้วว่าจะเด็ดสิ้นชีวิตก็อย่านึกว่ากุสุมาจะทนอยู่ให้ข้ามวัน